และตอนนี้ครับผมอยู่กับอีกหนึ่งผลงานที่ตั้งโชว์อยู่ด้านนี้เลยนะครับเรียกว่าเป็น art toy ที่น่ารักมากๆเลย แล้วก็เป็นผลงานที่ได้รับการสนับสนุนจากทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงอวครับนำเข้ามาร่วมการประกวดทั้งสิ่งประดิษฐ์และก็นวัตกรรมที่ Shanghai International Invention and Innovation Expo 2025 นะครับตอนนี้ทั้งน้องแล้วก็อาจารย์อยู่ทางด้านข้างแล้วสวัสดีครับครับก่อนที่จะพูดกันขอสักหนึ่งตัวเลยได้ไหมครับ มาที่นี่เราต้องมี art toy มานะครับงั้นเดี๋ยวให้อาจารย์แล้วก็น้องๆแนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรแล้วก็มาจากโรงเรียนไหนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณชยาแดงรอดมาจากโรงเรียนกาญจนดิษฐ์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเข็มเทศจันทร์นะครับ เป็นคุณครูประจำโครงงานนะครับ มาจากโรงเรียนกาญจนดิษฐ์ครับ
สวัสดีค่ะ ครูซาฟีน่ากลางเดือนนะคะ มาจากโรงเรียนกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับเห็นแบบนี้แล้วน่ารักมากเลยที่มาที่ไปของเขาคืออะไรบ้างใครเล่าให้ฟังดีครับ ครับเชิญครับ
ก็เนื่องจากในปัจจุบันนะคะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เวลาเขามาเที่ยวเนี่ยเขาก็จะเที่ยวแค่สถานที่มันดัง ๆ เป็นกระแสพวกสถานที่เล็กๆเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยรู้จักกัน คนที่ไปเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะมีแค่คนในชุมชนประมาณนั้นค่ะ พวกเราจึงอยากส่งเสริมโดยการนำดึงเอาเอกลักษณ์ของสถานที่ท่องเที่ยวอะค่ะ มาทำเป็นมาร่วมกับนวัตกรรมค่ะ ก็คือตัว Art Toy ตัวแอปพลิเคชัน และก็การ์ด AR ค่ะ
ครับต้องย้อนนิดนึงว่าเราอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดไหนนะครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
จังหวัดสุราษฎร์ธานีถ้าแบบเด่นๆเลยที่เขาชอบไปกันเนี่ยสุราษฎร์ธานีเขาไปไหนกันบ้างมีเขื่อน เกาะสมุยมีเขื่อนด้วยไหมฮะเขื่อนเชี่ยวหลานที่ไปกันนะแต่ว่ามันก็จะมีอีกหลายที่ที่คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่เราก็เลยใช้แนวคิดนี้มาสร้างเป็นอาร์ตทอยขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับ
ผมเสริมว่าของเราเป็นอำเภอกาญจนดิษฐ์
ครับ
มันมีคำขวัญนะครับว่าเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่หอยใหญ่นี่คือเราหอยแดงแหล่งธรรมะ
ครับ
นะครับ ประมาณนี้อำเภอกาญจนดิษฐ์ก็จะเด่นเรื่องหอย
ครับ
อาหารซีฟู้ดประมาณนี้ครับ
ครับแล้วหลังจากนั้นเรามาใช้นวัตกรรมมากลายเป็นอาร์ตทอยได้ยังไงอะครับ
ยังไงบ้าง
เชิญครับ
คือเราได้นำเอาเอกลักษณ์ของสถานที่ท่องเที่ยวภายในอำเภอกาญจนดิษฐ์ค่ะมาออกแบบ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยพวกกล่องสุ่มอะมันฮิตกันมากเลยเราก็เลยนำเอาจุดนั้นนะคะมา สร้างขึ้น
ครับมีตัวอะไรบ้างที่บ่งบอกถึงบางสิ่งบางอย่างในสุราษฎร์ธานีฮะ
แนะนำ
แนะนำหน่อยมีอะไรบ้างน่ารักหลายตัวเลย
ก็อย่างเช่นตัวหอยค่ะ ชื่อว่าน้องนางรมเป็นหอยนางรมค่ะของอำเภอกาญจนดิษฐ์เพราะว่าอำเภอกาญจนดิษฐ์นี่ขึ้นชื่อเรื่องหอยใหญ่ค่ะ
ครับ ครับผมและต่อมานี่คือตัวอะไรครับตัวนี้
เป็นตัวเต่าทองค่ะของวัดพระพุทธบาทศรีสุราษฎร์ค่ะ ชื่อว่าน้องเชลนัทค่ะ
อ๋อ น่ารักทีเดียวเลยแล้วตัวต่อไปล่ะฮะนี่ฮะ
ตัวนี้เป็นพญานาคค่ะ เป็นรูปปั้นในวัดป่ากาญจนดิษฐ์ค่ะ
ครับ
ชื่อว่าสิงห์ค่ะ
แล้วตัวต่อไปล่ะครับแนะนำเลย
ตัวนี้ชื่อเสี่ยวเปาค่ะ เป็นของศาลเจ้าไหหลำค่ะ
โอ้และอีกตัวหนึ่งล่ะครับ
ตัวนี้เป็นนักมวยค่ะของอำเภอไชยา
เป็นคอลเลกชันใหม่ของปีนี้ 2025 เราทำซีรีส์ต่อไปก็คือซีรีส์เกี่ยวกับจังหวัดนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่กำลังดัง ๆ เลย คือประเทศไทยตอนนี้ดังมากเรื่องของไทยมวยไทย
มวย
จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เด่นในเรื่องของมวยเหมือนกันในเรื่องของมวยชายา มวยชายาก็เป็นต้นตำรับ
มวยทางภาคใต้
ใช่ครับผมเราก็เลยจะดึงเอกลักษณ์ตรงนี้มาให้คนสนใจมากขึ้นครับ
ครับ พอเรามีแนวคิดแบบนี้แล้วเราไปออกแบบยังไงฮะอาจารย์เราผ่านกระบวนการในการออกแบบจนมาเป็นผลงานที่ทำยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆแล้วกระบวนการในการออกแบบมันเริ่มจากการที่เราเข้าไปศึกษาในพื้นที่
ครับ
ครับและเราดึงจุดเด่นมาแล้วก็นำมาออกแบบนะครับเป็นแบบ 3D นะครับ คือตัวนี้มันจะเป็นตัว 3D Print เราใช้เทคโนโลยี 3D Print นะครับโดยเส้น filament นะครับเมื่อเราออกแบบในโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ส่งผ่านเครื่องให้เครื่องปริ้นนะครับมาเป็นตัวโมเดลยังไม่เสร็จมันจะต้องมีการที่จะขัดแล้วก็ดูแลรวมถึงแม้กระทั่งในการลงสีด้วย อันนี้เป็นงาน handmade ทุกตัว นักเรียนในกลุ่มเนี่ยก็ระบายสีเองขัดเองแล้วก็ทดลองกันมาจนเราสำเร็จว่าเมื่อปริ้นมาแล้วแล้วก็ลงสีแล้วเนี่ยปรากฏว่าสวยงามนะครับแล้วก็หลายๆคนวันนี้ที่เรามาที่ประเทศจีนเนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าเราสั่งปริ้นแล้วมันได้อย่างนี้เลยไหมเพราะว่าการปริ้นมันมีหลายแบบ แต่แบบของเราเนี่ยจะเป็นแบบที่เรียกว่ามีการพิมพ์สีในทีหลังนะครับมันได้สีเดียวแล้วก็มาพิมพ์สีมันก็เพิ่มความน่าสนใจมากขึ้น
ครับก็ซึ่งสามารถที่จะออกแบบได้เรื่อยๆใช่ไหมแบบนี้
ใช่ครับผมใช่แล้ว
เรื่อยๆแล้วก็มีหลายคอลเลกชันแล้วก็ปริ้นออกมา
ใช่ครับ ใช่
แต่ไม่พอเลยยังมีแบบเป็นตัวเคสโทรศัพท์มือถือด้วยใช้วิธีการแบบไหนอาจารย์
ใช่ครับอันนี้ก็ เราก็จะมีเครื่องในการที่จะทำเอกลักษณ์พวกนี้ยกตัวอย่างเช่นเหมือนเสื้อ นะครับ
โอ้น่ารักเลย
มีเสื้อ
มีแบบเขาชื่ออะไรนะฮะตัวนี้
ตัวนี้เป็นตัวใหม่ชื่อกลิด
ครับผม
กลิดเป็นภาษาภาคใต้นะครับก็มาตั้งชื่อแล้วก็อันนี้ก็ดอกบัวผุด
ครับ
เขาศก
โอ้โหเยอะเลย
เนี่ยครับ ก็เรียกว่าปีนี้
เล่นได้หลายเรื่อง
รอกันเลยว่าคอลเลกชันนี้ก็น่าสนใจ
ครับ
ครับในปี 2025
ใครจะ CF นี่คือผ่านช่องทางไหนอาจารย์ขายยังไงบ้างครับ
ก็
คือเราจะมีวางขายผ่านเฟซเฟซบุ๊กค่ะ แล้วก็มีผ่านแอปพลิเคชันการดิด Tourist Spot ค่ะ
ราคาประมาณเท่าไหร่
ราคาจะอยู่ที่ 259 บาทค่ะ
ถูกกว่าแบรนด์ดัง เพราะฉะนั้นเราไปลองจุ่มกันแต่ว่าในนี้เราสามารถจุ่มได้ไหมหรือว่าเราเลือกเลยอาจารย์
ได้ จริงๆในพื้นที่ต่างๆนะครับของอำเภอจันดีเนี่ยมันจะมีเราทำเป็นกล่องสุ่มกาชาปองอยู่แล้วเราเริ่มต้นจากกาชาปองก่อนทีนี้เนี่ยพอเราทำมา2ปีแล้วปีนี้เราต้องการจะยกระดับมากขึ้นพอเรามาที่จีนวันนี้ต้องบอกว่าดีใจมากที่ทีมเนี่ยมาที่จีนกันเพราะว่านี่คือแหล่งเรียกว่าเป็นแหล่ง
อาร์ตทอยเลย
art toy กันแล้วก็รู้สึกว่านี่คือ ตัวละครเล็กๆแต่มันเป็นความภูมิใจของพวกเราที่ยิ่งใหญ่ว่าวันนี้เราพามาใกล้เขา ไม่แน่วันหนึ่งเราอาจจะไปในระดับที่ เราทุกคนอยากจะไปกันก็ได้
เออ
นะครับเป็นความฝันเล็กๆแต่ว่าผมว่าทีมทำได้
ครับ
ก็วช.ทำได้
สนับสนุนนะส่งเสริมนะให้มันต่อยอดในเชิงพาณิชย์ได้ถามอาจารย์ผู้หญิงด้วยนะรู้สึกไงบ้างที่มาในครั้งนี้ครับอาจารย์ครับ
แน่นอนครับ
ค่ะก็อย่างแรกเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณสภาวิจัยแห่งชาตินะคะวช.ที่ให้เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอในครั้งนี้นะคะ ถามว่าถ้าพวกเรามาเองเราก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสที่จะได้มาแบบนี้และหรือเปล่านะคะ ก็อยากขอบคุณมากๆ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าปีนี้ปีหน้าอาจจะมีโอกาสได้มาอีกนะคะ
ครับก่อนจะไปเซี่ยงไฮ้ปีหน้าเรายังมีหลายเวทีนะฮะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นในเดือนหน้านะฮะมีไทเป
ค่ะ
มีฮ่องกงมีเกาหลีโอ้หลายที่นะฮะติดต่อได้เลยว่าอยากจะไปประเทศไหนนะครับหรืออยากจะขอบคุณใช้ช่วงนี้ขอบคุณหน่วยงานของอาจารย์ไหมฮะผู้บังคับบัญชาหรือว่าท่านใดที่มาให้กำลังใจบ้างครับ
ก็ในนามของโรงเรียนกาญจนดิษฐ์นะครับก็อยู่ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานะครับสุราษฎร์ธานีชุมพรนะครับรวมถึงท่านผู้อำนวยการเขตนะครับรวมถึงจริงๆแล้วเราเนี่ยเป็นทีมใหญ่เพราะว่าแม้กระทั่งในเขตพื้นที่และก็คุณครูต่างๆหลายโรงเรียนเนี่ยเขาให้กำลังใจกับพวกเรานะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนสำคัญที่พิเศษเลยนะครับก็มีท่านผู้อำนวยการนะครับว่าที่เราโตพลากรประสงค์นะครับและก็ท่านรองผู้อำนวยการท่านันพรแสงสว่างที่ดูแลนะครับต้องบอกว่าเป็น manager หลักที่ดูแลงานให้พวกเรามาเพราะจริงๆแล้วเราได้ความรู้เนี่ยจากท่านผอ.เลยนะครับในเรื่องของการทำปริ้น 3D นะครับจนพัฒนามาถึงจุดตรงนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมครับผม
ครับแล้วก็ยินดีเช่นเดียวกันที่มาร่วมนำเสนอผลงานนะครับขอให้ได้รับรางวัลกับประเทศไทยเช่นเดียวกันนะแล้วมีโอกาสคงได้มาร่วมพูดคุยกันใหม่นะครับอาจารย์ครับ
ในวันพรุ่งนี้เนี่ยเรา
ครับ
จะบอกว่าที่ช็อปเราเปิดขายเลย คือจองกันหลายคนนะฮะพรุ่งนี้เราเปิดแล้ว
เดี๋ยว F ก่อน F ตัวไหนดีนะ <laughs> ครับ
มีพี่น้องชาวจีนเนี่ยไปจองกันเยอะแล้ว
โอ
หมดแล้วใกล้แล้ว
้เตรียมมาประมาณกี่ชิ้นครับเนี่ย
ก็จริงๆ limited เรามีตามครบทุกเบอร์แต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มทยอยไปแล้ว
ครับ
มีบางท่านมาเวียน3รอบแล้วก็เกรงใจก็เลยขายเลย
ครับผม
ตอนนี้ก็พี่ใกล้แล้วนะ
ครับต้องรีบนะ
ใกล้แล้วเดี๋ยวมีสติ๊กเกอร์แจกฟรีไปเที่ยวที่บูธได้ครับผม
ครับขอบคุณมากๆนะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณทั้งคณะเลยน่ารักมากๆเลยนะครับจากโรงเรียนกาญจนดิษฐ์นะครับเสียงปรบมือดังเลยครับขอบคุณทั้ง3ท่านครับ
ครับขอบคุณครับ